เพื่อนๆที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะครับ บางครั้งก็รู้สึกว่าเวลาที่เราจะถ่ายรูปแต่ละครั้งเนี่ยต้องเปิดแอปกล้องต้องเลือกโหมดต่างๆนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็รู้สึกเสียเวลาเหมือนกันครับ วันนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีที่ง่ายและเร็วกว่านั้นครับ ก็คือตั้งโหมดลัดที่เราใช้งานบ่อยบนหน้าจอหลักเลย กดเข้าปุ๊บถ่ายได้ปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยครับ เอาละครับเรามาดูวิธีการตั้งค่าโหมดกล้องถ่ายรูปที่เราใช้งานบ่อยนะครับ ซึ่งเจ้าโหมดนี้นะครับมีอยู่ในมือถือ Android เวอร์ชันใหม่ๆทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยครับ ซึ่งวิธีการตั้งค่าใช้งานก็ง่ายมากๆครับ ให้เรากดค้างที่แอปพลิเคชันกล้องถ่ายรูปของมือถือเรานั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากกดค้างเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ จะเห็นว่ามีเมนูการถ่ายรูปให้เราเลือกใช้งานด้วยกัน 3 แบบครับ ก็คือถ่ายรูปคนแบบ Portrait หน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับ และอันที่2นะครับก็คือเซลฟี่พร้อมกับการ retouch ด้วย AI นั่นเองนะครับ และอันสุดท้ายก็คือโหมดวิดีโอนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้ง 3 โหมดนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มไปในหน้าจอหลักได้เลยนะครับ ด้วยการกดค้างที่ตัวเมนูครับ แบบนี้เลย พอกดค้างแล้วมันก็จะมี pop-up เมนูขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เราลากไอคอนเมนูมาวางบนหน้าจอหลักได้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลากออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับ เพียงเท่านี้เนี่ยทั้ง 3 โหมดก็จะอยู่บนหน้าจอหลักเราแล้วนะครับ สมมุติว่าในกรณีที่ผมต้องการถ่ายวิดีโอแบบด่วนๆนะครับ เราก็เข้าไปที่ไอคอนวิดีโอได้เลย เปิดแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะเข้าโหมดวิดีโอให้เราโดยทันทีเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาเลื่อนหาโหมดที่เราต้องการใช้งานนั่นเองนะครับ อยากเข้าใช้งานโหมดไหนแบบด่วนๆเนี่ยก็กดเข้าได้เลยนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ โหมด retouch กล้องหน้ามันก็จะเข้ามาที่กล้องหน้าให้เราแบบนี้เลยแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปเลือกโหมดไปปรับกล้องหน้ากล้องหลังอีกแล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆ ที่นายตึงหนืดเอามาฝากสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนั่นเองนะครับ เราสามารถเข้าโหมดการถ่ายรูปได้ง่ายและเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ